สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ได้มีเวลาครับ มา ถ่ายทอดของสวยๆงามๆให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ครับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่ครับเพิ่ง ทำสัญญาเสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นเจ้า KOMATSU ครับ PC 200-10 ครับ CE เนี่ย เป็นสินค้าเข้าใหม่ของวันนี้ รถพื้นเพเป็นรถ ใช้งานชาวบ้านทั่วไปครับ รถอยู่โซนอำเภอ โซนจังหวัดสระแก้วครับไม่มีลง น้ำเค็ม ไม่มีลงน้ำเค็ม ไม่อยู่ใกล้ชายทะเลสติ๊กเกอร์เดิมๆครับมี ร่องรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้าง เล็กน้อยครับนี่ ซอกครับ ดูรถใหม่ครับ ซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับ เนี่ยน็อต ไม่เคยขยับชุบซิงค์ยังเงาอยู่เลยครับน็อต ซับนงซับในสวยครับ เดี๋ยวให้ดูตูดครับ ตูดก็ ไม่มีแผลรอยลึกครับเป็นรอยกิ่งไม้ตามธรรมชาติ กล้องหลังใช้ได้ครบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยร่องรอยก็ ประมาณนี้ครับ รถบอดี้ถือว่าสมบูรณ์ครับสวย บอดี้สมบูรณ์ดูซับในครับอีกฝั่งปั๊ม ดูรถครับจะแนะนำให้ดูนะ ปึ๊บ ชุดปั๊มไฮดรอลิกครับ KOMATSU 200 CE นะครับชุดปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นเหมือนของ PC 200-8 MO จะเป็นปั๊มตัวเดียวกันครับ แต่จะเป็นเครื่อง4สูบ รถเพิ่งทำ PM ตัวชุด 6,500 ไปนี่ครับวันที่ 28 เดือน 4 ปี 68 ครับเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ชุดสายท่อดูดครับชุดซิงค์มาร์กเดิม หัวน็อตชุบซิงค์ยังเงา คันนี้รถเพิ่งทำงานได้ 6,600 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเหลือ PM รอบ 7,000 อีก 1 รอบ นี่ ชุดใบแท็กหนาปึ้ง สปอกเก็ต ไม่แหลมครับ บูท ไม่สึกครับลิงโซ่ยังหนาไม่มีคลื่นครับดูครับ นี่ก็เหมือนเดี๋ยวผมให้ดูครับเหมือนสอนเทคนิคการดูรถ ไปพลางๆสติ๊กเกอร์เฟรมก็ยังมีเหลืออยู่บ้างครับแต่ว่าสีเฟรมก็หล่อนไปละ ก็ยังมีติดดำอยู่ ซอกอกในยังมีดำครับ สติ๊กเกอร์เดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมทั้งคัน ส่วน bucket ครับหรือปุ้งกี ก็โอเคครับ ด้านข้างครับสัน หนา ยังเป็นปุ้งกีแท้ของ CE ครับ ทรงยังดีไม่มีบิดมีเบี้ยว คัตเตอร์ ยังโอเคชุดคัตเตอร์ ข้างหนายังไม่สึก หลังเป็นไง โอเคครับก็มี รอยยุบครับตามการใช้งานนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บงานให้ครับ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูพวก หัว fitting ต่างๆครับก็ในชุด fitting หัวสาย เช็คประวัติได้ครับคันนี้ประวัติเดิมประวัติดี PM ตรง สีสันเดิมๆครับยังไม่ได้ล้างเลย ดู นี่ครับชุดหัว น็อตชุบซิงค์เงา ทุกตัว ไม่ผ่านน้ำเค็มไม่แดง นี่ครับ หัวแป๊บหัวสาย แผลไม่เคยแกะครับ ดูน็อตนี่รถสดๆครับหัวชุบซิงค์ ชุดกรองแก้วอยู่ครบ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นเครื่อง4สูบครับเขาบอกว่ารุ่นประหยัดน้ำมัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่าประหยัดแค่ไหน ผมยังไม่เคยใช้ นี่ครับชุดหัวน็อตชุบซิงค์ นี่ชุดเครื่องครับ เทอร์โบเดิมขอบวาล์วเดิมเป็นเครื่องSAACD 107E-1 ครับน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับ ชุด PC 160ครับรุ่น8เป็นเครื่องน่าจะตัวเดียวกัน ชุดน้ำมันครับไม่เคยแกะ แป๊บชุดท้ายลังเซ็นเซอร์เดิม ฮึบ ดูครับ นานๆจะได้ทำคลิปครับเดี๋ยวมีเวลาทำคลิปวันนี้สะดวก ปึ๊บ ชุด boom arm ครับ boom arm โคมัสุจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแตกร้าวนะครับ โคมัสุนี่ข้อดีของเขาเลยเหล็กโอเค เนี่ย ซีลกระบอกเดิมครับ รถยังเหลือ PM อีกหนึ่งรอบครับ เป็น PM รอบ 7,000 ก็ จะดูแบบไวๆครับรวบลับตัดตอนหน่อย นี่ตาราง PM ครับ พายงพายางครับ ไม่มีบวมเรียมเจ้าของเก่า ทางคนขับก็ถือว่ายังโอเค นี่ mark หัวเก๋งครับ น็อตหัวเก๋งเดิม ซอกเดิมไม่มีสนิม ดูรถครับประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครดูก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ครับในการดูรถตามสไตล์ของผมนะ KOMATSU ครับ ก็จะได้เป็นหน้าจอ LED แบบนี้ครับมี safety ล็อกกล่องล็อกจอ กันขโมย นะครับ ภายในก็จะคล้ายๆกับ200-8ปึ๊บ นี่ครับ 6,600 ชั่วโมง ตัด กล้องมันมีอะไรติดนะครับ จะมัวๆนิดนึง เช็ค KOMATSU ครับ ตามสไตล์ของผมนะ ก็จะมีข้อมูล ไม่ทันครับ กดไม่ทัน ก็ใครดูได้ก็ถือว่าเป็นเกรดความรู้แล้วกัน ทดสอบกำหนดเอง ปึ๊บ ปั๊บ ผมก็จะดูครับความเร็วรอบเครื่องเท่านี้รอบ 1,000 ครับ จะให้ดูชัดๆแรงดันเรียวแรงดันโซล่า นี่แรงดันไฮดรอลิกครับปั๊มหน้าปั๊มหลัง standby อยู่ที่30 ฝาครับ standby ไม่ไหล กำลังชาร์จแบตเตอรี่โอเค นี่ก็คือผมลองรถไปแล้วประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วครับ ถึงได้มีโอกาสได้มาลองลองดู รอบตามครับ standby ก็ถือว่าโอเคครับ30กว่าไม่ไหล ดูอัด arm นะครับเดี๋ยวผมอัด arm ก็ดู ผม350ครับแรงดันดี pressure ดี pressure ของ ตระกูลKOMATSUครับจะให้อยู่350 standby ให้อยู่30กว่าครับ เนี่ย โอเคเลย แต่ถ้าเป็น130ครับไม่เดี๋ยวจะมาสอนดูอีกทีครับ มี FC ครับท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ให้ผมรีวิวให้ดู เดี๋ยวผมก็จะลองคร่าวๆเดี๋ยวให้ตากล้องจับให้ดูครับ คุณตากล้องยังไม่มาครับ เดี๋ยวรีวิวต่อ ก็จะให้ดูครับช่วงลงช่วงล่างนี่สองข้างครับ pocket หนา ไม่แหลม สลิงดีครับหนาไม่เป็นคลื่นโซ่ยังเป็นโซ่แท้ครับ โซ่ของKOMATSU 200แท้ ดู ใต้ครับ ใต้โอเค เอวตรงไหนยังไม่ดูอีก ล้อนำชิดครับ ดู ไม่โผล่ ล้อนำดีไม่มีแตกช่วงลงช่วงล่างโรลง roller ไม่มีแตกครับคันนี้ สำหรับท่านไหนที่หารถทำงานเบาๆครับ ตักดินตักดำงานชาวบ้านเบาๆนี่ถือว่าตอบโจทย์ครับคันนี้ เป็นซีเรียนสูง CE มอเตอร์ดีครับสวิงนิ่ม ไม่คลืดนี่ดูอกเฟรมครับ ไม่เคยทำงานหินนะ ดูประมาณนี้คนขับก็ถือว่า รักษาพอสมควร บอดี้ก็สมบูรณ์ครับไม่บุบไม่บี้เลย ดูความ สำหรับท่านไหนครับที่สนใจให้ผมรีวิวรถ แนะนำการ ดูการ test ตามสไตล์ของผมครับขอย้ำอีกทีว่าตามสไตล์ของผมและความรู้ของผมที่ผมมีเท่าหางอึ่งนิดเดียว ถ้าเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ PTFC ก็ลองคอมเมนต์มาครับว่าจะให้ดูรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็น PC 210-10 Cat Next Gen Gobi Mark 10 Mark X เดี๋ยวผมจัดให้ครับ คอมเมนต์มาเลยเรียงมาแต่ละรุ่นช่วงนี้ก็ ผมก็เดินสายออกหาดูรถครับ ซื้อเข้าร้านคันนี้ก็ จะเข้าหน้าร้านครับที่ บันไรแท็กเตอร์ครับอยู่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เป็น big boss ครับบอสใหญ่ของผม นี่ แบแท็กหนาๆโซ่ตึงๆ ล้อนำชิดๆ <laughs>